นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยาทิสังวะปะเตพีชังตาทิสังละภะเตพลังกัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปะกันติ วันนี้จะแสดงธรรมเทศนาอันมีมานานทางพระพุทธศาสนาประดับปัญญา ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทราบความเป็นจริงแห่งสภาวะธรรม ซึ่งมีเหตุเป็นแดนเกิด ผิดจากลัทธิศาสนาอื่น ซึ่งเขาถือกันว่าความดีความชั่วไม่มีเหตุปัจจัย ถึงคราวดี ก็ดีเอง ถึงความ ได้ชั่วก็ได้เอง ถึงมีก็มีแต่เหตุปัจจัยภายนอก คือเคราะห์ดี เคราะห์ร้าย ถึงคราวเคราะห์ร้าย ทำสิ่งใด มีคนขัดขวาง ตัดทอน ติฉินนินทา ถูกโจทร้อง หาเสียทรัพย์สินเงินทอง ถึงเคราะห์ ดีโชคอำนวยทำอันใดขึ้น มีคนเห็นดีเห็นดี ชมเชยยกย่องสรรเสริญ สนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูล ให้บำเหน็จบำนาญ หรือได้ด้วยเหตุผลอย่างอื่น เช่นบวงสรวงเทพารักษ์ อ้อนวอนพระอิ พระอิศวรนารายณ์หรือพระเจ้าผู้สร้างโลก ให้ประสิทธิ์ประสาทพร ฆ่าสัตว์บูชายัญ บูชาเพลิง ให้พระเป็นเจ้าโปรดปรานไม่ให้ตกนรกหมกไหม้ ขึ้นไปอยู่กับ ผู้เป็นเจ้าตลอดนิรันดร์ ที่ว่ามานี้เป็นลัทธิศาสนาอื่น ปฏิเสธเหตุปัจจัย ในการได้ดีได้ชั่ว ในทางพุทธศาสนา เห็นว่าความดีความชั่วเกิดมาจากเหตุคือกรรมที่ทำ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เหมือนบุคคลปลูกพันธุ์ ธัญญาหารลงที่พื้นแผ่นดิน หว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลนั้น ดังประพันธาสิทธิ์ที่ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้น ว่า ยาทิสัง วะปะเต พีชัง เป็นอาทิความว่า คนหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่ว อธิบายว่า กรรมในที่นี้หมายเอาสิ่งที่บุคคลพึงกระทำด้วยกาย วาจา ใจ แบ่งออกเป็นสอง คือกรรมดีหนึ่ง กรรมชั่วหนึ่ง ดังบาลีว่า กุศลธรรมา อกุศลธรรมา ธรรมที่เป็นกุศลหนึ่ง อกุศลหนึ่ง ธรรมเทศนากัณฑ์นี้แบ่งกรรมเป็นสอง แต่จะว่ากรรม ดีก่อนคือกรรมที่เป็นกุศล ซึ่งจัดเป็นกายกรรม คือหนึ่ง ปาณาติปาตา เวรมณี เว้นจากการทำสัตว์ให้ตก ร่วง คือไม่ประหัตประหาร เช่น ฟันด้วยดาบ ยิงด้วยปืน ขว้างด้วยค้อน ตีด้วยค้อน ฟันด้วยมีดและดาบ วางยาเบื่อ เอายาเมาอันเป็นพิษ เจือลงในอาหาร ผู้เว้นจากการทำสัตว์ให้ตกร่วง เว้นจากประโยคเหล่านี้ รักชีวิตของเขา สอง อทินนาทานาเวรมณี เว้นจากถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ด้วยอาการแห่งขโมย คือไม่มีเจตนายึดถือทรัพย์สินสมบัติเป็นกรรมสิทธิ์ นึกถึงอกเจ้าของเขา สาม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี เว้นจากปฏิบัติผิดในกามไม่ยินดีในสตรีอื่น รักษากรรมสิทธิ์ของผู้อื่น ไม่ทำลายความสามัคคีของเขาให้แตกแยก กรรมนี้จัดเป็นกายกรรม วจีกรรม สี่คือ หนึ่ง มุสาวาทาเวรมณี เว้นจากการพูดเท็จ ไม่ปดปอล่อลวง คือโกหกพกลมให้ผู้อื่นหลงเชื่อ รักษาความไว้วางใจของตนให้แก่ผู้อื่น สอง ปิสุนายวาจายะเวรมณี เว้นจากการพูดส่อเสียดไม่ยุยงส่งเสริม ให้บุคคลและหมู่คณะแตกแยกจากกัน สาม ผรุสายวาจายะเวรมณี เว้นจากคำพูดคำหยาบ กล่าวถ้อยคำอ่อนหวาน สมควรเรียกพ่อเรียกแม่ ปู่ย่าตายาย ป้าลุงอา น้องพี่ เรียกว่าคำไม่หยาบเป็นรสอันอร่อย สี่ สัมผัปปปลาปาเวรมณี เว้นจากพูดสำราบเพ้อเจ้อ วาจาที่กล่าวออก ประกอบด้วย อรรถะด้วยธรรม ชักนำให้เกิดความเชื่อความเสื่อมใส สี่ อย่างนี้จัดเป็นวจีกรรม มโนกรรม สามคือ หนึ่ง อนภิชฌาไม่โลภอยากได้ของเขา ไม่ยินดีในทรัพย์ของผู้อื่น ทั้งมีวิญญาณและไม่มีวิญญาณ ของเขามากมายก่ายกอง ตั้งหมื่นตั้งแสน สู้เขา เราสตางค์แดงหนึ่งไม่ได้ สอง อัพยาปาทะ ไม่พยาบาทปองร้ายเขา มีเมตตาจิตคิด ให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้า สาม สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบตามครองธรรม บาปบุญคุณโทษ สวรรค์นรก มีกรรมสิบอย่างนี้เป็นบุญ เป็นฝ่ายดี ท่านจึงสอนให้ทำกรรมดี ดังบาลีเตือนไว้ว่า กตัญญจะ สุกะ ตัง เส เสยโย ความดีทำนั้นแลดีกว่า เพราะทำกรรมไปแล้วไม่มี วิปฏิ สารเดือดร้อนทั้งตนและคนอื่น กรรมนั้นเป็นดีที่สุด ดุจดัง ภาษิตว่า ตะยัญจะ กัมมังกตังสาธุ ยังกตวานานุ ตปติ ทำกรรมใดแล้วไม่เดือดร้อนใจภายหลัง กรรมที่ทำ แล้วนั้น แลเป็นดี ที่แสดงมานี้เป็นกรรมฝ่ายดี ต่อไปนี้จะแสดงกรรมฝ่ายชั่ว ผู้ทำดีต้องให้รู้จักชั่ว ถ้าไม่เช่นนั้นย่อมไม่ได้ของดี กรรมที่ชั่วได้แก่อกุศล กรรมบถสิบคือหนทางไปสู่ที่ชั่ว หนึ่ง ปาณาติบาต ทำชีวิตสัตว์ให้ล่วงไป ทำความเป็นอยู่ให้ดับลง คือฆ่าสัตว์ สอง อทินนาทาน ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ด้วยอาการฉ้อโกง ยักยอก ปล้นจี้ ข่มเหงเจ้าของ ให้เจ้าของเขามอบกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินให้ สาม กาเมสุมิจฉาจา จารา ประพฤติผิดในกาม ล่วงเกินลูก ลูกเมียของเขา เพื่อหาความสุขใส่ตน เป็นการเหยียบย่ำน้ำใจของคนอื่น จัดเป็นกายกรรม วจีกรรม สี่คือ หนึ่ง มุสาวาทา พูดเท็จ หาความจริงมิได้ จากลมฝีปาก ทำโลกให้เสื่อมประโยชน์ สอง ปิสุนาวาจา พูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้หมู่คณะแตกร้าว สามัคคีเป็นหมู่เป็นเหล่า เป็นก๊ก มองแง่ร้ายของกันและกัน สาม ผรุสวาจา พูดคำหยาบ ด่าชาติด่าตระกูล เทียบมนุษย์เหมือนสัตว์ เดรัจฉาน หาว่ามนุษย์เป็นเปรตเป็นผี แช่งชักหักกระดูก แถมเรียกหา ผีเรียกผี มาเคี้ยวมากินมาต้ม มาแกง ลากไส้ลากพุงกินตับ กินไต เรียกว่าคำหยาบ สี่ สัมผัปปลาปะ พูดสำรากเพ้อเจ้อหาเรื่องราวมิได้ จับต้นใส่ปลาย จับปลายใส่ต้น ไม่ได้ศัพท์ใส่ รวมความว่า พูดฟังไม่ออก จัดเป็นวจีกรรม มโนกรรม คือทำด้วยใจ สาม ได้แก่ หนึ่ง อภิชฌา โลภอยากได้ของเขา เห็นทรัพย์ของคนอื่น อยากได้ตัวสั่นไม่ไหว กระเสือกกระสนดิ้นรน คิดแต่จะถือกรรมสิทธิ์ท่าเดียว เหมือนกาไข่ สอง พยาบาท ปองร้ายหมายมั่นเขา คิดจองล้างจองผลาญ หาช่องหาโอกาสจะทำลายเขา ปานแมวกับหนู หมูกับพังพอน สาม มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดจากคลองธรรม ปฏิเสธบุญบาป คุณความดีสวรรค์ นิพพานไม่มี เป็นมโนกรรม รวมกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม สิบอย่างนี้เป็นบาปกรรมทั้งสองอย่าง คือ บุญหนึ่ง บาปหนึ่ง ที่แสดงมานี้ ผู้ใดทำกรรมดีก็ได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว จำแนกสัตว์ให้ เป็นไปต่างๆกัน สมตามประพันธ์ภาษิต ซึ่งมีมาใน
เอ้า
มัช
มันจอย
ฌิมนิกาย
มันจอย
อุปริปันนา ว่ากัมมัง สตังสตเต วิภัชชติ
คือหนูเหียนนะอาจารย์
ยะทิทัง
คือหนูคือหนูเหียนนะ
หิน ปัน
หนูเหียนนะเนี่ย
นี
เหียนมาเนี่ย
ต ยา
โดน
กรรมย่อมจำแนกสัตว์
แต่เราจะจอย
คือให้ทรามและประณีตจึงอยู่ บรรดาสัตว์ทั้งหลาย
ไป นั่ง มันบ่ไป
ย่อมเลวทรามและชั่วดีต่างกัน พวกเลวทรามต่ำช้า ยากจนข้นแค้น ขาดแคลนทรัพย์ สมบัติ
ไม่ได้เลยครับ
อาหารการกิน วันหนึ่งวันหนึ่ง ก็ทั้งยาก ผ้าผ่อน ผ่อนสไบ นุ่งห่มปกปิดอวัยวะ ไม่หุ้มตัวหุ้มกาย หาชิ้นเล็กชิ้นน้อย มาติด มาต่อกันเข้า จึงพอปกปิดอวัยวะได้ ร่างกายสกปรก ยังเติมโรคภัยไข้เจ็บ หิดลาด โรคเรื้อน กุฏฐัง แขนขาอวัยวะกระจอกงอกง่อย ยังแถมเป็นบ้าใบ้เสียจิตไปอีก สติปัญญาก็ไม่มี โง่เขลานับไม่ถึงสิบก็มี ความเลวทรามของสัตว์ที่ว่ามานี้
แล้ว
พึงรู้เถิดว่า กรรมแต่งให้สร้างให้ ส่วนที่ประณีต
เอค่ะ
เป็นผู้ดีมีสติปัญญา
เอ
รู้เหตุผล สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ เรือนชานบ้านช่องเหลืออยู่เหลือนอน ถึงแบ่งให้คนอื่นก็มีเงินทอนเหลือใช้ เหลือสอยฝากออมสินธนาคาร ผ้านุ่งผ้าห่มปกปิดอวัยวะร่างกาย ล้วน แล้วแต่ประณีต บรรจงสีต่างๆ นานาจนนับไม่ถ้วน ร่างกายสะสวยงดงาม
ไป
ร่างกายปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีสิ่งใดประกอบชอบธรรม
อ่า
ผู้ได้รับความดีความชอบ
แล้ว
เป็นเจ้าเป็นนายเศรษฐี
ไม่บัว
คหบดีพึงรู้เถิดว่ากรรมดีเป็นผู้จำแนกตกแต่งให้ผู้ประเสริฐ ความเลื่อมเหลื่อมล้ำต่ำสูง ของเหล่าสัตว์ดังที่ ว่ามานี้ เพราะกรรมที่ตนทำ แต่งให้ท่านจึงสอนไว้ว่า ตนเป็นที่พึ่งของตน คนอื่นหาเป็นที่พึ่งไม่ไม่ได้ กรรมดีก็ตนทำ กรรมชั่วก็ตนทำเอง ญาติมิตรบิดามารดาเป็นต้น ทำให้ไม่ได้ ท่านผู้รู้ อุปมาไว้ เหมือนชาวกสิกรรม หว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้น ชาวนาทำนาก็ได้ข้าว ชาวสวนปลูกผลไม้ก็ได้ผลไม้ ต้นขนุนต้นมะม่วง มังคุด ละมุด เกิดเป็นต้นข้าวไม่ได้ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวจะเกิดเป็นต้นขนุนมะม่วงไม่ได้ รุกขชาติ ติณชาติ บุพรรณชาติ อปรัณชาติ ปลูกลงในดินแล้ว งอกขึ้นเป็นพืชอันนั้น ผลิตผลออกมาก็เป็นดอกเป็นผล สิ่งนั้น ผู้เป็นเจ้าของย่อมได้รับผลสิ่งนั้น ข้อนี้ฉันใด กรรมที่สัตว์ทำลงไปแล้ว ดีก็ตามชั่วก็ตาม ผู้ทำย่อมได้รับผลของกรรมนั้น ท่านผู้ฟัง ธรรมเทศนาที่อาตมาแสดงเรื่องบุคคลทำกรรมดีและชั่ว เหมือนบุคคลหว่านพืชธัญญาหาร ย่อมได้ผลตามพืชที่ตนกระทำ กรรมที่สัตว์ทำทั้งดีและชั่ว ย่อมให้ผลตามกรรมที่ตนกระทำ บัณฑิตเตือนผู้ฟังทั้งหลาย ให้เว้นกรรมชั่ว ตั้งตัวทำกรรมดีกรรมชอบ ซึ่งจะนำ
โอ้
อิ
จบไว้
ทวิ
โอ้
บูลย์ผลมาให้ ดังวา
ฟังเลยจบไว้
ระในมาตั้งแต่ต้นจนอวสาน
เรื่องตำนั้น
ก็ยุติการพระธรรมเทศนาลงเพียงเท่านี้
เรื่อง